สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาชมรถพ่วงข้างนะครับ ตอนนี้รถพ่วงข้างขายปลาเผานะครับ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือ สำหรับขายปลาเผานะครับ ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับ ทรงก็จะเป็นรถทรงประมาณนี้นะครับ รถขายปลาเผา ด้านหลังก็จะเป็นเตานะครับเตาย่างปลา ส่วนด้านหน้าก็อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นถังน้ำแข็งนะครับ ถังน้ำแข็งก็ไว้แช่ปลานะครับ ทรงตัวรถก็จะทรงประมาณนี้นะครับดูด้านดูฝั่งด้านท้ายนะครับ อ่าด้านท้ายอันนี้ลูกค้าก็จะสั่งชั้นใต้เตาด้วยนะครับชั้นเล็กๆใต้เตานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหลังคาก็ คุมมาถึงแฮนด์มอไซค์พอดีเลยนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดในตัวรถนะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับเดี๋ยวจะแจ้งทีหลังท้ายคลิปนะครับ โอเคตัวนี้นะครับตอนนี้ลูกค้าสั่งโช้คสี่ตัวนะครับ เอาโช้คสี่ตัวล้อแม็ก นะครับล้อแม็กให้อยู่แล้วนะครับ ในราคาเริ่มต้นเรามีโช้คหนึ่งคู่ ตัวนี้รถมันหนักนะครับรถมันหนัก ลูกค้าต้องเพิ่ม ฝั่งนี้ด้วยคู่หนึ่งนะครับ ตัวรถก็จะห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับรั้วเสาอะไรพวกนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนโครงเหล็กโครงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเหล็กแป๊บ นะครับ โครงสร้างด้านในนะครับ ก็จะเป็นเหล็กแป๊บนะครับ บางจุดก็จะทาสีนะครับเพื่อความสวยงาม โอเคชุดล้อนะครับก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นเตาย่างอันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ที่จริงในราคาเริ่มต้นเราจะมีเตาเป็นถังน้ำมันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เคยเห็นแล้วนะครับ ในราคาเริ่มต้นมันจะเป็นถังน้ำมัน แต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งเอาแบบหนานะครับ ก็ตีเหล็กแผ่นขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กแผ่นนะครับก็พับขึ้นมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยม นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกไซส์ได้จะเอาใหญ่เล็กได้หมดนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกไซส์ใหญ่นะครับปลาก็สองตัวนะครับวางเรียงกันได้ได้สองแถวนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้ก็เป็นตะแกรงย่างยกออกได้นะครับเคลียร์ถ่าน ส่วนฝั่งตรงนี้ก็จะมีลิ้นเตาให้ด้วยนะครับ เราก็จะมีลิ้นเตาลิ้นเตานี้ก็ถอดออกได้นะครับ ลิ้นเตายกออกได้นะครับ ทีนี้รอถามว่าลูกค้าจะเจาะรูไหมนะครับ ถ้าเจาะรูเราก็จะเจาะตรงนี้นะครับ เป็นให้มันมีช่องลมนะครับแต่ที่จริงปลาเผานี่ไม่จำเป็นต้องเจาะนะครับ ถ้าเป็นรสปลาหมึกย่างอย่างเงี้ยเจาะได้นะครับ เพราะปลาเผา <coughs> ต้องเอาขี้เถ้าโอบนะครับ แต่หมึกย่างนี้ต้องไฟแรงนะอย่างเดียวนะครับ ส่วนชั้นใต้เตานะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งไว้เอาไว้วางถ่านนะครับถุงถ่านนะครับ วางได้เลยนะครับ ชั้นวางใต้เตานะครับตัวนี้ก็สั่งเพิ่มต่างหากนะครับในราคาเริ่มต้นเราจะไม่มีให้นะครับ ไม่สั่งไม่เอาก็ <coughs> ไม่เป็นไรนะครับไม่จำเป็น ถุงถ่านเราพกพาไปได้นะครับ ต่อเติมไปก็หนักรถเปล่านะครับ อ่าชุดติดตั้งก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ชุดติดตั้งตัวนี้เขาก็จะเสริมโช้คด้วยนะครับอันนี้ตัวสีเหลืองนี่คือเสริมช่วยมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่ารถมันหนักเตาตัวนี้นี่หนักมากนะครับเตา เตาสั่งเป็นเหล็กหนานะครับ เหล็กแผ่นนะครับ หนาสองมิลนะครับ อ่าตัวนี้ก็ จะทรงประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านในตัวรถนะครับก็จะพื้นที่กว้างประมาณนี้นะครับไว้ ใส่ ถุงผักอะไรพวกนี้นะครับไว้ที่เราทำ ครึ่งรถนะครับ ตัวนี้เราอันนี้ลูกค้าสั่ง slope นิดนึงนะครับไว้วางโชว์ตัวปลานะครับที่ย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวถาดตัวนี้ก็จะวาง slope นิดนึงอ่ากระทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหน้ามันก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือแบบปลาเผานะครับก็จะทรงประมาณนี้ส่วนต่อเติมนี่คือลูกค้าเป็นคนคิดเองนะครับ ลูกค้าอยากเอาถังน้ำแข็งมาผมก็จะจัดการให้ที่บางนะครับ อยากได้อะไรบอกผมได้เลยนะครับวางตรงไหนจะใส่ยังไงเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างในตัวรถนะครับฝั่งนี้เราต้องเป็นประตูเลื่อนนะครับ ประตูเลื่อนเก็บของฝั่งข้างในนะครับประมาณนี้นะครับ ข้างในตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่ามันจะเอาของยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ลูกค้าฝั่งนี้ประตูมันติดถังน้ำแข็งนะครับต้องเอาฝั่งนี้เข้าได้ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ล้วงมือเข้าไปเอานิดนึงนะครับส่วนฝั่งนี้ก็เอาง่ายเลยนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากจะสั่งแบบโล่งฝั่งนี้วิ่งเหล็กสองเส้นนะครับไม่ต้องปิดแผ่น ให้เกะกะนะครับ วิ่งเหล็กกั้นของตกก็พอนะครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันครับ ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็น ลังน้ำแข็งนะครับไว้แช่ปลานะครับ อันนี้ก็ถังร้อยลิตรถามว่าหนักมันก็จะไป balance กับเตาของเราพอดี ถ้าเราเติมน้ำแข็งนะครับ เติมน้ำแข็งเติมปลาก็ตัวละโลสิบตัวยี่สิบตัวก็ว่ากันไปก็ยี่สิบโลก็กดลงมานะครับ น้ำหนัก สดส่งก็จะประมาณนี้นะครับ เตาย่าง นี่คือรสปลาเผานะครับ สำหรับของย่างได้หมดนะครับส้มตำไก่ย่าง ปลาหมึกย่างได้หมดนะครับทรงก็จะสไตล์ประมาณนี้ นะครับส่วนปลาหมึกย่างก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเอาเตาใหญ่ก็ได้นะครับเอาแค่เตาเล็กๆครึ่งหนึ่งก็ได้ ครึ่งหนึ่งแต่ความยาวก็เท่าเดิมนะครับความยาวของนี่มันก็ไปสุดฝั่งโน้นตัวรถพอดี ถ้าเป็นปลาหมึกย่างนะครับ ส่วนกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ตัวบังฝนนะครับตอนนี้เราจะมีให้หนึ่งตัว นะครับในราคาเริ่มต้น เราจะใส่ให้หนึ่งหนึ่งข้างนะครับแต่ถ้ามีเตาย่างเราจะใส่ฝั่งนี้นะครับฝั่งเตาย่างนะครับ กันศาสตร์ก็อย่างที่ผมเคยอันนี้ก็ดึงน็อตออกคลายน็อตออกนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับเดี๋ยวดึงออกให้ดูนะครับ เผื่อลูกค้าเข้ามาดูใหม่ๆยังไม่รู้นะครับ มัน อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาผมก็มือเดียวมันก็ดึงยากหน่อย อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ การดึงออกมาก็จะบังเตา ไม่ให้เปียกฝนนะครับ ในราคาเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ มีอะไรบ้างในราคาเริ่มต้นก็คือ มีหลังคา มีตัวรถโช้คหนึ่งคู่นะครับ โช้คหนึ่งคู่ตัวเดียวนะครับ ให้ล้อแม็กทุกคัน ตัวรถก็จะทรงประมาณนี้เลย มีสแตนเลสให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ราคาเริ่มต้น ส่วนต่อเติมตัวนี้ก็คิดต่างหากนะครับ ข้างบนก็จะมีชั้นเล็กๆให้นะครับ ส่วนต่อเติมลูกค้าเจ้านี้นะครับเขาเพิ่มกันศาสตร์สองข้างนะครับ ด้านฝั่งถังน้ำแข็งแล้วก็ฝั่งที่ลูกค้ายืนรอซื้อปลาหมึกนะครับ ฝั่งที่ผมยืนนี่นะครับ เพิ่มมาสองข้างข้างละแปดร้อยนะครับ ลูกค้าลองบวก ดูก็ได้นะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็ต่อเติมก็จะมีอะไรบ้างชั้นใต้หลังคา มีชุดเตานะครับ ชุดเตานี้ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าไม่เอาเตาเหล็กอย่างนี้ก็เราก็มีแถมให้เลยนะครับ เตาถังน้ำมันนะครับ ให้ไปเลยนะครับ ไม่ได้เสียตังค์นะครับ จบที่ราคานั้นเลยนะครับ ก็มีต่อเติมเตา แล้วก็ชั้นใต้เตานะครับ ทีนี้ก็ ต่อเติมถังน้ำแข็งนะครับ ก็อุปกรณ์ของลูกค้านั่นแหละครับ ที่เรียกว่าต่อเติมก็คือมันไม่พอวางก็คือต่อเติมนะครับ ก็มีไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้นะครับ คันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าราคาจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ก็จะประมาณไม่เกิน หมื่นห้าหมื่นหก หรือ หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขา ไม่ไม่ได้ดูบิลด้วยนะครับ ก็ก็เขาก็เพิ่มเยอะอยู่นะ ก็มีกันศาสตร์สองข้าง มีโช้คหนึ่งโช้คสามตัวฝั่งมอไซค์ด้วย เตาก็พิเศษต่างหากนะครับ ราคาก็จะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถ้ารวมรวมรวม หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นี้แหละครับ ประมาณนี้ อันไหนไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องใส่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดคิดว่ามันแพงไม่จำเป็นก็ตัดออกไป เอาราคาเริ่มต้นไปขายดูก่อนนะครับ ขายดีขายรวยแล้วค่อยมาต่อเติมทีหลังก็ยังได้นะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ รถปลาเผานะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนต่อเติมก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ <coughs> ไม่ได้เอาบิลมาดู ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะเข้ามาคุยรายละเอียดที่ร้านก็ได้นะครับ ที่จริงช่างอยากให้มาเจอกันดีกว่านะครับดีกว่าคุยทางโทรศัพท์ มันจะมีปัญหาตอนงานเสร็จนะครับแทบจะทุกเจ้านะครับ สั่งทางโทรศัพท์มีปัญหาทุกเจ้าเลย ผมอยากให้มา เจอหน้ากันดีกว่านะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ขายของได้เลยนะครับส่วนต่อเติมก็แล้วแต่ลูกค้า โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ